สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังธรรมะค่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยเจ็บปวด บางคนเสียคนรัก บางคนผิดหวังจากความฝัน หรือบางคนต้องเจอกับการจากลาโดยไม่ทันได้เตรียมใจ ความเจ็บปวดจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ จะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่ให้มันทำลายใจเราค่ะ ธรรมะสอนว่า ทุกความเจ็บปวดคือครูที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่หนี ไม่โทษใคร ไม่จมอยู่กับอดีต เราจะเริ่มเห็นว่า เจ็บครั้งนี้กำลังเปลี่ยนเราให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น จงอย่ากลัวที่จะรู้สึก แต่อย่าปล่อยให้ความรู้สึกควบคุมชีวิตเราทั้งหมด เมื่อใดที่เราหยุดถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แล้วเริ่มถามว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ใจเราก็